โอ้โห เริ่มมีปัญหาซะแล้วนะครับไม่น่าจะพอใจแบบนี้ครับ เอเย่นต์ของโอซิมเฮนขู่ฟ้องสโมสรนาโปลีครับลงคลิปล้อเลียนโอซิมเฮนได้ยังไงนะครับ ล่าสุดเอเย่นต์ของวิกเตอร์โอซิมเฮนแสดงความไม่พอใจอย่างแรงครับยืนยันพร้อมดำเนินคดีทางกฎหมายกับนาโปลีหลังจากสื่อทางการของสโมสรครับโพสต์คลิปล้อเลียนหัวหอกโอซิมเฮนเราต้องบอกว่าโอซิมเฮนลงเล่นนัดล่าสุดมีปากเสียงกับรูดี้กาเซียกุนซือของทีมครับที่เปลี่ยนเขาออกในเกมเสมอกับโบโลญญา 0-0 ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ยืนยันว่าเคลียร์ใจกันแล้วโดยโอซิมเฮนยอมขอโทษรูดี้กาเซียนะครับ ยังไงก็ตามครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดรอยร้าวครั้งใหม่ครับเมื่อ TikTok ทางการของนาโปลีเนี่ยโพสต์วิดีโอล้อเลียนโอซิมเฮนขณะที่ฟ้องเอาจุดโทษแล้วสังหารจุดโทษหลุดกรอบไป นอกจากนี้ยังปรากฏอีกคลิปหนึ่งครับจากนาโปลีซึ่งเปรียบเทียบโอซิมเฮนเนี่ยเป็นลูกมะพร้าวและแม้ทั้งสองวิดีโอจะถูกลบไปแล้วแต่ฝั่งโอซิมเฮนไม่พอใจเป็นอย่างมากครับบอกให้เอเย่นต์ของเขาแถลงประนามเลย ข้อความแถลงการประมาณว่า วิดีโอที่ถูกเผยแพร่บนบัญชี TikTok ทางการของนาโปลีวันนี้คือสิ่งที่มันรับไม่ได้ มีวิดีโอที่ล้อเลียนโอซิมเฮนถูกปล่อยสู่สาธารณะและตอนนี้ถูกลบไปแล้วด้วยความล่าช้า มันเป็นเรื่องที่ทำให้โอซิมเฮนเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะเมื่อช่วงที่ผ่านมาเขาถูกเล่นงานจากสื่อและก็ fake news ทั้งหลาย เราขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีทางกฎหมายและกระบวนการทั้งหลายที่มีประโยชน์สำหรับคุ้มครองโอซิมเฮนโอ้โหแล้วหลังจากนี้สถานการณ์ของโอซิมเฮนกับนาโปลีจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เราต้องบอกว่าโอซิมเฮนครับที่ระเบิดฟอร์มช่วยนาโปลีปลดล็อกแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลก่อนเหลือสัญญาที่เมืองเนเปิลเนี่ยถึงปี 2025 และแม้จะมีรายงานว่าทางนาโปลีพร้อมต่อสัญญาใหม่กับโอซิมเฮนออกไปนะแต่ดีลมันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับโอ้โหหลังจากนี้พอเกิดสถานการณ์แบบนี้ ความรู้สึกของนักเตะอาจจะเสียไปแล้วหรือเปล่านะครับโอซิมเฮน กลายเป็นถูกล้อเลียนซะอย่างนั้นเลยหลังจากเป็นคนระเบิดฟอร์มให้นาโปลีมาตลอดนะครับแล้วสโมสรมาล้อเขาแบบนี้เขาก็ไม่ขำด้วยนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น สโมสรทำกับนักเตะอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันอาจจะ เขาอาจจะไม่ได้เล่นด้วยนะครับบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ได้ชอบ ความรู้สึกนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆจัดมาให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม